อ่าสวัสดีค่ะ ก่อนจะเรียนกลุ่มหนึ่งครบไหมคะ ครบกลุ่มสอง ค่ะกลุ่มฉัดกลุ่มสาม ครบกลุ่มสี่ อ่าอัญญลินลากลุ่มห้า ชนทิชาโอลำลากลุ่มหก ครบเหมือนเดิมกติกาในห้องเรียนของเราคือหนึ่ง หากใครมีข้อสงสัยหรือคำถามให้ยกมือขึ้นสองไม่เล่นโทรศัพท์ขณะครูสอนสาม เมื่อมีผู้พูดก็ต้องมีผู้ ฟังเหมือนเดิมก่อนที่เราจะเรียนเรามาเล่นเกมกระตุ้นกันก่อน อ่ะคำวันนี้คือเกมอะไรเอ่ย คำที่ขึ้นต้นวันนี้คือคำว่า อา คำที่หนึ่ง อาอะไรคือสิ่งต่างๆที่เรารับเข้าสู่ร่างกายโดยการกินหรือดื่มใครจะตอบให้ยก นิ้วขีดขึ้น อ่าสุภวุฒิตอบว่า อาหารเก่งมาก อ่า ต่อมามาดูสถานการณ์นี้เนื่องจากตอนเที่ยงครูเห็นพวกเรากินแต่ก๋วยเตี๋ยว ครูก็เลยจะมาแจกสูตรการปรุงของครู อ่า ครูปรุงโดยใส่พริกหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลสองช้อนโต๊ะน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะหรือ ศูนย์จุดห้า ช้อนโต๊ะครูไม่ใส่น้ำส้มสายชูเพราะว่าครูไม่กินเปรี้ยว อ่า ถ้าครูเขียนอัตราส่วนพริกต่อน้ำตาลต่อน้ำปลาครูจะเขียนได้ว่าอะไร หนึ่งต่อสองต่อ ศูนย์จุดห้า ปกติเราเปรียบเทียบแค่สองจำนวนใช่ไหมแต่วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบมากกว่าสองจำนวนสามจำนวนสี่จำนวน อ่ะถ้าเกิดวันหนึ่งครูกินแล้วครูเผลอใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ครูจะต้องใส่พริกเท่าไหร่ สองช้อนโต๊ะแล้วครูต้องใส่น้ำตาลเท่าไหร่ สี่ช้อนโต๊ะอ่ะเขียนอัตราส่วนปริมาณพริกต่อน้ำตาลต่อน้ำปลาได้ว่า สองต่อสี่ต่อหนึ่ง อ่ะ ครูถามว่าสองสูตรนี้รสชาติเป็นยังไง เหมือนกันไหมอร่อยเหมือนกันไหม เหมือนกันอันดังนั้นอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้เป็นยังไงกัน เท่ากัน เหมือนเดิมการเท่ากันครูถามว่าจากอัตราส่วนนี้มาอัตราส่วนนี้ใช้หลักการอะไร คูณคูณอะไร คูณไขว้คือการตรวจสอบคูณอะไร คูณสองอ่าคูณสองกลับกัน ถ้าอัตราส่วนด้านล่างไปอัตราส่วนด้านบนใช้หลักการ หารหารอะไร หารสอง ดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวน จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้หนึ่ง นักเรียนสามารถหาอัตราส่วนแทนจำนวนหลายๆจำนวนได้ สอง นักเรียนสามารถหาอัตราส่วนหลายๆจำนวนจากอัตราส่วนสองจำนวนที่ครูกำหนดให้ได้ อ่ะ มาดู ครูเขียนอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C ตอนนี้มีกี่จำนวน สามจำนวนใช่ไหม ครูสามารถเขียนแยกออกเป็นสองจำนวนคือ อัตราส่วนที่หนึ่งคือ A ต่อ B B ต่อ C และสุดท้าย A ต่อ C สามารถเขียนแยกออกเป็นสามจำนวน เช่นเดียวกัน ดูตัวอย่าง อัตราส่วนจำนวนส้มต่อมังคุดต่อละมุด สองนี่อัตราส่วนจำนวนของใคร ส้ม มีส้มกี่ผล มีส้มกี่ลูก สอง มีมังคุดกี่ลูก ห้า มีละมุดกี่ลูก เจ็ดลูก ถ้าครูถามหาอัตราส่วนส้มต่อมังคุดจะได้ สองต่อห้า ถ้าทำหาอัตราส่วนมังคุดต่อละมุดจะได้ ห้าต่อเจ็ด สุดท้ายถ้าถามหาอัตราส่วนส้มต่อละมุดคือ สองต่อเจ็ด เห็นไหมเราสามารถเขียนแยกออกมาได้เป็นทั้งหมด สาม อัตราส่วน อ่า ถัดมาครูอยากหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C ครูก็เอา M เข้ามาคูณทั้งสามจำนวน ข้อแม้ของ M คืออะไร ใครจำได้ บวกหนึ่งคะแนน M ต้องเป็นจำนวนบวกเท่านั้น กลุ่มหก หนึ่งคะแนน อ่า ข้อแม้ของ M คือ M ต้องเป็นจำนวนบวกเท่านั้น ดูตัวอย่าง เหมือนเดิม อัตราส่วนส้มต่อมังคุดต่อละมุด ครูถามว่าถ้าครูอยากซื้อส้มสี่ลูก ครูต้องซื้อมังคุดและละมุดเท่าไหร่ อ่า ครูถามว่าปกติเราซื้อส้มกี่ลูก สอง เปลี่ยนมาเป็นสี่ลูกใช้หลักการอะไร คูณอะไร คูณสอง ดังนั้นห้าก็ต้องคูณ สอง เจ็ดก็ต้องคูณ สอง ได้อัตราส่วนใหม่คือ สี่ต่อสิบต่อสิบสี่ ดังนั้นต้องซื้อมังคุดเท่าไหร่ สิบลูก ซื้อละมุดเท่าไหร่ สิบสี่ลูก นี่ไงการคูณจำนวนเข้าไป อ่ะ ถัดมา ถ้าครูให้อัตราส่วน A ต่อ B และอัตราส่วน B ต่อ C มา ครูถามว่าข้อนี้ อัตราส่วนสอง อัตราส่วนนี้อะไรคือตัวร่วม B คือตัวร่วม ดังนั้นถ้า B เท่ากันเราสามารถเขียนใหม่ได้เป็นอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C ได้เลย อ่า เช่นเดียวกันดูตัวอย่าง อัตราส่วนชมพู่ต่อมะม่วงคือหกต่อเจ็ด อัตราส่วนมะม่วงต่อลำไยคือเจ็ดต่อเก้า ครูถามว่าข้อนี้อะไรคือตัวร่วม เจ็ด จำนวนของอะไรเจ็ดคือจำนวนของ มะม่วงคือตัวร่วมมีค่าเท่ากันไหม เท่ากันคือเจ็ดมีปริมาณเท่ากันคือเจ็ดดังนั้นเขียนอัตราส่วนได้ใหม่คือ หกต่อเจ็ดต่อเก้าอ่าถัดมามาดูกรณีที่ตัวร่วมมีจำนวนไม่เท่ากันพวกเราต้องทำให้ตัวร่วมมีจำนวนเท่ากันอ่าเช่น อัตราส่วนส้มต่อมังคุดคือสองต่อห้าอัตราส่วนมังคุดต่อละมุดคือสิบต่อเจ็ดให้หาอัตราส่วนส้มต่อมังคุดต่อละมุดครูถามว่าสองอัตราส่วนนี้อะไรคือตัวร่วม อะไรผลไม้อะไรคะ มังคุดคือตัวร่วมในอัตราส่วนที่หนึ่งมังคุดมีเท่าไหร่ ห้าอัตราส่วนที่สองมังคุดมีเท่าไหร่ สิบมีค่าเท่ากันไหม ไม่เท่ากันดังนั้นเราต้องทำจากปริมาณจากห้ามาเป็นสิบใช้หลักการอะไร คูณคูณอะไรคะ คูณสองเก่งมากอ่ะดังนั้นห้าต้องคูณสอง สองก็ต้องคูณ สองจะได้อัตราส่วนใหม่คือ สี่ต่อสิบอ่ะเราเขียนใหม่ได้สี่ต่อสิบเขียนได้หรือยังอัตราส่วนเท่ากันยัง เท่ากันแล้วเราเขียนอัตราส่วนใหม่คืออัตราส่วนส้มต่อมังคุดต่อละมุดได้ว่า เก่งมากสี่ต่อสิบต่อเจ็ด อ่ะเรามาทำกิจกรรมกันดีกว่า กิจกรรมนี้คือกิจกรรมอัตราส่วนหรรษาครูจะให้กระดานพวกเราและให้พวกเราเขียนอัตราส่วนสามจำนวนจากข้อความที่ครูกำหนดให้อ่ะตัวแทนกลุ่มออกมารับอุปกรณ์ อ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ ข้อที่หนึ่ง ครูมีทุเรียนสิบลูกลองกองห้าลูกมะนาวแปดลูกให้หาอัตราส่วนจำนวนทุเรียนต่อลองกองต่อมะนาว เขียนยังไง ใครเสร็จแล้วยกเลยยก ยกขึ้นเลยอ่ากลุ่มสองกลุ่มหกเสร็จเป็นกลุ่มแรกให้สองคะแนน อ่าที่เหลือยกขึ้นครูจะตรวจสอบความถูกต้อง อ่ากลุ่มนี้ถูกกลุ่มนี้ถูก กลุ่มนี้ ถูกกลุ่มนี้ ถูกอ่าให้กลุ่มละหนึ่งคะแนน กิจกรรมต่อไป อ่า ฟังก่อนแล้วค่อยเอาอุปกรณ์มาคืนครู อ่า ครูจะให้หนึ่ง พวกเราเปิดร้านทั้งหมดสี่ร้าน อ่า ร้านที่หนึ่งร้านขายผลไม้มีทั้งหมดสองร้าน ใครจะมาประชันกัน ร้านที่สองใครอยากเปิดร้านขายพิซซ่า มีทั้งหมดสองร้าน ครูจะให้พวกเราแข่งกัน ต่อมา อ่ะ เอาอันนี้ไปก่อนนะ อ่า สุดท้ายร้านสุดท้าย ร้านขายอุปกรณ์กีฬา อ้าว ใครอยากขาย ฟัง ครูจะมีโจทย์ให้เห็นไหมด้านบนเนี่ย ให้พวกเราเขียนอัตราส่วนสามจำนวนนะ สรุปความรู้กลุ่มไหนจะสรุปช่วยครู A B C ทำอะไรได้บ้าง อ่ะ กลุ่มหนึ่ง คูณอะไรเข้าไป คูณอะไรเข้าไปต้องคูณจำนวนอะไรเท่านั้น อ่ะ A ต่อ B ต่อ C เพื่อนบอกว่า อ่ะ ถ้าคูณ M อ่ะ A M ต่อ B M ต่อ C M M ต้องเป็นอะไรเท่านั้น เป็นจำนวนบวกเท่านั้น อ่าจำนวนบวกเท่านั้น อ่ะ มีอีก อ่า ให้กลุ่มสองก่อน อ่ะ กลุ่มสี่ตอบว่า เก่งมาก A ต่อ B ต่อ C สามารถสลับตำแหน่งได้ถ้า A B C เท่ากัน อ่ะ มีอีก อ่ะ ให้กลุ่มนี้ก่อน กลุ่ม สี่ หนึ่งคะแนนก่อน มีอีก แยกไง แยกออกเป็นสามอัตราส่วนได้อะไรบ้าง แยกได้อะไรบ้าง ใครจะตอบ กลุ่มไหนจะตอบยกมือ กลุ่มหกได้อะไรบ้าง A ต่อ B B ต่อ C สุดท้าย A ต่อ C อ่ากลุ่มหกหนึ่งคะแนน มีอีก การหาตัวร่วมเป็นไง ถ้าตัวร่วมไม่เท่ากัน ตอบว่า ถ้าตัวร่วมไม่เท่ากันต้องทำยังไง ต้องหาตัวเลขมาคูณแล้วทำให้ตัวร่วมเป็นยังไงกัน เท่ากัน กลุ่มห้าหนึ่งคะแนน เหลือศูนย์กับหกของจริงแล้ว อ้าว อ่า อ่า มาเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า มา ห้านาทีสุดท้ายทันอยู่ มาตัวแทนกลุ่มมารับแบบฝึกหัดไปทำเลย